สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็จะเป็นเวลาเลิกงานเนาะจ้า ประมาณสองทุ่มห้าสิบจ้า เกือบสามทุ่มพู้นล่ะ อันนี้เลิกงานมาจ้า แล้วก็ได้หมูมาแปดสิบบาทจ้า นี่หมูแปดสิบบาท แต่ก็จะเฮ็ดบ่เบิดเด้อจ้า ว่าสิผัดใส่แตงกวาจ้า นี่ล่ะจ้า ได้หมูมาเราก็มาหั่นหั่นหั่นตามในคลิปเลยเนาะจ้า เรามักชิ้นประมาณนี้จ้า เราก็หั่นเอา แล้วแต่ผู้ใดมักน้อยมักใหญ่เด้อจ้า นี่จ้า หั่น หั่นหมูเตรียมไว้เนาะจ้า ประมาณนี้ล่ะ เราสิไปผัดจ้า เสร็จแล้วจ้า เราก็มาล้างแตง ตัดหัวตัดก้นออกเนาะจ้า ตัดหัวตัดท้ายออก แล้วก็ฝานเปลือกออกจ้า เพราะว่าถ้า ถ้าเราใส่เปลือกไปนำมันก็จะแข็งเนาะจ้า ก็เวลาผัดมันจะบ่แซ่บ ก็แล้วแต่เด้อจ้า ผู้ใดมักเปลือกก็ใส่เปลือกไปนำก็ได้ บ่ต้อง บ่ต้องฝานเปลือกออกก็ได้จ้ะ ฝานเปลือกแล้วก็เราก็จะไปหั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นจ้า นี่ได้ประมาณนี้เลยเนาะจ้า อันนี้เลิกงานมาจ้า เราก็จะเฮ็ดกินเพื่อตอนเช้านำจ้า ก็สิได้กินเช้าก่อนไปเฮ็ดงานเนาะ นี่เด้อจ้า ปอกประมาณนี้เลย นี่จ้า เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ประมาณนี้เลยจ้า หั่นหั่นบ่ต้องเอาเม็ดออกเด้อจ้า ท๊อฟฟี่มักแบบนี้เนาะ ก็แล้วแต่ผู้ใดมักจ้า ถ้าผู้ใดมักเอาเม็ดออกก็เอาออกได้จ้า ก็ฝานฝานเอาแต่เนื้อมันจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาตำบักพริกกับกระเทียมจ้า อันนี้กระเทียมมีกลีบเดียวจ้า กระเทียมเบิดเนาะ ก็เลยมีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นจ้า กับพริกแห้ง เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชจ้า ผัดหมู ให้หมูมันเปลี่ยนสีจักหน่อย นี่ล่ะจ้า นี่ผัดผัดผัดไปให้มันเปลี่ยนสีแล้วเราก็ใส่ อั่น พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อกี้น่ะจ้า นี่ได้ประมาณนี้เลยเนาะจ้า แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียม ที่เราตำไว้ ใส่พริกเพราะมันสิได้มีรส รส รสเผ็ดจักหน่อยเนาะจ้า กระเทียมก็ให้มันหอม นี่ พู้นน่ะ บักพริกก็ตำบ่แหลกเด้อจ้า บักพริก อันนี้น่าสิซื้อมาโดนแล้ว แต่ว่าบ่เป็นหยังจ้า แซ่บคือเก่า มักแบบนี้ มักใส่บักพริกหลายหลายเนาะจ้า แล้วก็เวลาที่เร่งรีบจ้า ก็เลิกงานมาก็ดึกแล้วเนาะจ้า พู้นน่ะ อันนี้ก็เติมน้ำลงไปจักหน่อย ที่จริงน่ะ มักน้ำหลายหลายเด้อจ้า กินกับข้าวจ้าวเนาะ อือ ปรุงรสดี ผงชูรส น้ำตาลจ้ะ ซอสหอย น้ำปลา นี่จ้า ผัดผัดใส่กัน เอา เอารสชาติที่เจ้าของมักเลยเนาะจ้า มีหยังก็ใส่ลงไปโลดจ้า แซ่บคือเก่า บ่มีสูตรตายตัวจ้า แซ่บคือหยังนี่ นี่แล้วเราก็ใส่แตงกวาลงไป แล้วก็ผัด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  แล้วก็ให้รอให้แตงกวามันสุกจักหน่อยเนาะจ้า ที่จริงน่ะผัดใส่น้ำหลายกว่านี้เด้อจ้า พากันมักน้ำหลายหลายแล้วก็กินกับข้าวเจ้า นี่จ้า เสร็จแล้วเราก็มาทอดปลาทูอีกจักเมนูหนึ่ง ปลาทูก็ได้มาจากตลาดเนาะจ้า สองตัวนี้ยี่สิบห้าบาทจ้า ตัวใหญ่ใหญ่ นี่จ้า ทอดแล้วก็ทอดก็กลับแล้วจ้า ถ้าผู้ใดมักแห้งก็ทอดให้มันแห้งแห้งแล้วจ้า กรอบกรอบจักหน่อยเนาะจั่งค่อยแซ่บ นี่จ้า ได้ประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็เกือบสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มจ้า กว่าสิหุงข้าวกว่าสิหยังเสร็จ นี่จ้า กับข้าวเราก็เสร็จแล้ว มากินข้าวนำกันเด้อจ้า